มาต่อกันที่การรถไฟนะคะได้รายงานสถานการณ์ช่วงปีใหม่นะคะว่ามีผู้โดยสารเนี่ยนะคะที่เดินทางกลับในวันหยุดสุดท้ายของเทศกาลนะคะก็คือหนึ่งมกราคมเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะยอดของผู้เดินทางทะลุ หนึ่งแสน คนค่ะ นายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์นะคะหัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ยังมีผู้โดยสารทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเป็นจำนวนมากในส่วนของขบวนรถทางไกลและขบวนรถชานเมือง ภาพรวมการเดินทางเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันหยุดสุดท้ายช่วงเทศกาลปีใหม่การรถไฟเดินขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารสี่ขบวนเพิ่มตู้โดยสารเต็มหน่วยลากจูงในขบวนรถที่เดินประจำสองร้อยสิบสี่ขบวนต่อวันโดยพบว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางโดยรถรถไฟเนี่ยนะคะทั้งสิ้น หนึ่งแสนยี่สิบสี่ คนแบ่งเป็นผู้โดยสารขาออก สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด คนผู้โดยสารขาเข้า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนเส้นทางที่มีผู้โดยสารเดินทางหนาแน่นที่สุดคือสายใต้รองลงมาคือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายเหนือสายมหาชัยสายตะวันออกและสายแม่กลองค่ะ
โดยการรถไฟนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆให้ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถไฟสามารถเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนและรถบขส.ที่จอดส่งผู้โดยสารขาเข้าบริเวณประตูสามของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งได้มีการปรับกำหนดเวลาการเดินรถให้สอดคล้องกับเวลาเข้าและออกของขบวนรถไฟในแต่ละขบวนด้วย อีกทั้งทางบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.ได้มีการขยายเวลาให้บริการของขบวนรถสายสีแดงต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จากเวลา ห้านาฬิกาเป็นเวลา สี่นาฬิกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนถึงวันนี้ครับทำให้ผู้โดยสารที่เดินทางต่อเนื่องก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อด้วยระบบขนส่งสาธารณะได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น